ทุกคนนะครับ อยู่กับอยู่กับอะไรเอ่ย ครับนะคะ เบคอนหนึ่งแล้วก็เอาบ้านนี้นะ โอเคโอเคพอแล้ว วับกด เบคอนเบคอนกำลังทำอยู่จะไปนู่น แน่ ตอนนี้ ระวังเพื่อนจะมาเพื่อนจะเราจะมา หน้าตาเหมือนกันไหม เดี๋ยวซึ่ง โอเคโอเค ไหนขอไปดูบ้านไหนดูขอดูบ้านสีฟ้าที่มันทำอะไร อาจจะมีอาวุธก็เป็นได้นะเบคอนสองเบคอน คืออะไรใหญ่ๆ หัวได้ไอ้หัว เอาเองจะแย่งเอาเบคอนหนึ่งจะแย่งสิ บี้เล่นเล่นกันมานั่งเล่นกัน แล้วขอออกก่อน บี้บี้บี้ เดี๋ยวดู เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ไม่มีอะไรเลย รู้สึกว่า เอ้ยบ้านนี้เอ้ยบ้านนี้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 มีสองชั้นแล้ว น่าจะใช่ลูกี้ด้วย อันนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายนะ คนที่ชื่อว่าเนี่ย เอ้ยนครมีคนมาฆ่าอีกงาม หนึ่ง หนึ่ง โอ้ย ขอสีฟ้าไม่ได้ hammer hammer ต้องเอาค้อนมาตีเออเลยเนาะละครเลยช่วยด้วย ใครมาชื่อว่าเจสันวะเนี่ย หมดไหม เรามีค้อน เรามีเบลเรามีค้อนแล้วโอ้ยมันตีเรามันตีเราไอ้นี่มันตีเราจ้า นครเราใจค้อนแล้วนะต้องไปเอาบ้านสีแดงแล้วเร็วนครเร็ว อีกข้อหนึ่งเอาไปเร็ว เราพูดผิดตลอดเลย ไปข้อหนึ่งระวังลูก เอาเดี๋ยวเราช่วยต่อตัวเร็ว ไปเดี๋ยวฆ่ามันอุ้ยเกือบตายเกือบโอด เอชช็อต ขอระวังเจ๊อยู่ข้างบนนะคอน เบคอนหนึ่งตอนแรกเบคอนเจ๊มา <laughs> นะขอสร้างเพื่อสร้างเงินอีกอันหนึ่งแล้วก็มา แล้วก็สองร้อยห้า โอ้ย วันนี้หัวเล็กวันนี้หัวเล็กหัวเล็กเข้าบ้านเราทำไมล่ะ แล้วก็โดดมากระโดดด้วยกันมา อ๋อให้เลือกอ๋อให้มาเลือกของมันจะเอาอาวุธ เฮ้ยเราเจอเงินด้วยเงิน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 ไอ้หัว Roblox อย่าลอกหัว Roblox เองรวมเองรวมร่างกันกลับไปเจ้อย่าห้ามจะไม่ให้เงินแก โหได้เงินมาแค่หนึ่งร้อยบาทขออย่างนี้ เออ เท่าไหร่อะขอห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่น หกพันสอง เราจะได้อาวุธ ซื้อวุธซื้อ โอเคนี่ได้เล็บ อะไรเนี่ย นี่นะคะได้อาวุธละ อีกก้อนหนึ่งได้ ก้อนหนึ่ง แล้วก็เราได้มาแล้ว วงเล็บ เดี๋ยวก่อนเองทำเออแล้วเดี๋ยวก่อนทำแบบนั้น เอาแบบนั้นไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ไอ้ เจ๊โจร ทำไมเราตีไม่ได้เนี่ย เนี่ยมีอาวุธละ เล็บ ไม่เอาบ้านเรา ชื่อหมา ไอ้เจ๊คนนี้มันไปเกิดที่บ้านมันแล้วใช่ไหม ปาปีโปเรปา ปาปาปา ปาปาเอ๊ะเอ๊ะ เอ็งช่วยเองเราต้องต่อขึ้นข้างบนนะคอน เอ็งช่วยกระโดดเร็วเอ็งกระโดดเร็วกระโดด เอาแล้วกระโดดเออกระโดดกระโดดกระโดดอีกเอ็งกระโดดแรงๆกระโดดแรงๆโอ้โหเกือบถึงแล้วเมื่อกี้แต่เอ็งตัวเล็กอ่ะ เฮ้ยเกือบโอ้อะ โอเคต่อไปได้สองพันละ ซื้ออะไรอีกซื้อซื้อ เลเซอร์ ซื้อเลเซอร์แมวมา เลเซอร์แมว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเครื่องเครื่องสร้างเงินต่อไปที่ต่อไป นครดูนะครับบ้านสีเขียวยังไม่ทำอะไรเลยเฮ้ยเด็กนครมีคนถืออาวุธอะ ระวังนครระวังมันถือไปหาเองอะเข้าบ้านเองไปแล้ว เข้าบ้านเองไปแล้วมันจะเข้าบ้านเองอะ เดี๋ยว มันจะเข้าบ้านเองแล้วนะ ไอเจสันเดี๋ยวไอเจ เจสันไม่ถืออาวุธใช่ไหมไอเจสันมันเอาอะไรมาไม่รู้เนี่ยมันเอาอะไรมาเอาอาวุธมาเนี่ย แต่ก่อน เดี๋ยวไปดูเอาไว้แต่หลังคาเองจะเอาไงดีวันนี้เจสันเจสันเป็นคนดีมาก เออเออ เจสันช่วยหน่อยช่วยหน่อยเจสันมาขอขอช่วย เฮ้ยทำไมตอนแรกเหมือน รู้สึกว่าเจสันจะรัก โอเคนะครับ ตอนเราก็ไปหาอาวุธให้ได้ตอนนี้ไม่มีอาวุธเลยเรามีแต่เราเราไปเอาอาวุธก่อนเราลืมไปว่าเรามีอาวุธแล้วนี่ ไอ้บ้านบ้านนี้บ้านสีเทาบ้านสีดำมีอาวุธ ไม่มีเจ้าของบ้านซะด้วย ขอหน่อยนะขอ ขอหน่อยนะอย่าอย่าแกล้งกันนะอย่าแกล้งนะ แหม เร็วเร็วมันยืนนิ่งอยู่เร็วมันหลับอยู่มันหลับอยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจสันขอโทษเจสันขอโทษนะโอ้ระวัง แตกแตกไปนะระวังตัวเจสันระวังตัวเจสันนะ สี่พันบาทมาซื้อต่อไป ซื้อไปเลย สร้างค่ะ เพื่อสร้างต่อไป สร้างไป สองพันบาท นี่เครื่องเงินสามพันบาท ทุกคน โอ้ my god คืออะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ยอ๋อปะเมกาปลากล่องเจสันอย่าเจสันใจเย็นใจเย็น เอ็งน่าจะ นครซื้ออาวุธได้แล้วนะมั้ง เอ็งได้ไม่กี่บาทดูเอ็งได้แค่เครื่องเดียวทำไมไม่สร้างเครื่องเงินสักทีวะเนี่ย ทำไมไม่สร้างเครื่องเงินสักทีเนี่ยนคร นครเดี๋ยวเราพวกเราต้องไปแล้วนครเพราะว่าตอนนี้แปดนาทีแล้วนครเราเราทำได้แค่เก้านาทีถึงสิบนาที โอเคเป๊ปปีโปปีโปปีปาปีโปปีโปปีปาปีโปปีปาปีโปปีโปปีโปปีปาปีปาปีปา นครอย่ายืนนิ่งสินคร นครเอ็งยืนนิ่งทำไมเนี่ย นครนครเอ็งได้ยินเปล่า สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์นะครับ อาจจะมาเจอคลิปใน Roblox ตอนใหม่ก็ก็กด subscribe กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายวู้ว้าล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 า เอือ โห โหไม่เก้าทีแล้วเองไปไหนมาไปไปไหนมานาน สำหรับนครสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้บ๊ายบาย เอาบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเร็ว